ผมต้องการให้เห็นว่า ประชาธิปไตย อำนาจของประชาชน ผมถึงต้องการว่าทุกคนรักษากติกาทำตามกติกาข้าราชการทำตามกติกา ไม่ต้องวอกแวกแล้วให้ไป ให้ประชาชนตัดสิน ผมรู้ว่าคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงมันมีแต่ผมมองแล้วว่าถ้าประเทศอยากจะอยู่รอด ถ้าเราอยากเห็นคนจนพ้นความยากจน เราอยากเห็นพี่น้องเกษตรกรไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบ เราไม่อยากเห็นคนที่เป็นนักธุรกิจ ประหยัดค่าใช้จ่ายโดยการสควีซโดยการบิดเอาค่าแรงขั้นต่ำอยู่นั่นน่ะเพื่อให้ผู้ใช้แรงงานของเราเป็นกรรมกรเป็นทาสอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเราไม่พัฒนาก็จะอยู่อย่างนี้ พี่น้องครับ มันมีคนกลุ่มหนึ่งบางคนก็หน้าซ้ำเก่าบางคนก็หน้าใหม่ ถึงเวลาสอบไล่รัฐบาลแต่ว่าวันนี้รัฐบาล นี้เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมีพี่น้องเป็นผู้สนับสนุน วันนี้พี่น้องอยากให้ผมทำงานต่อก็
ดังนั้นคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจึงมีความจำเป็นต้องเข้ายึดอำนาจ
เรา ยังมองภาพใครที่มาแทนทักษิณไม่ได้ค่ะ
ทันทันตอนทักษิณเป็นนายกไหม
ทันครับ แต่ว่าตอนช่วงนั้นก็คือยังเด็กอาจจะยังไม่ได้รับรู้อะไรมากครับ
เดินออกจากห้อง วี ไอ พี พร้อมกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ค่ะ นี่เป็นภาพ ภาพแรกของพันตำรวจโททักษิณในพื้นแผ่นดินไทยนะคะ
ยืนยันอีกครั้งนะครับ กลับแน่ แต่ขอบอกเวลาทีหลังวันนี้ยังไม่บอกแล้วก็สุวรรณภูมิ ยังไงไปประตูหน้าไม่ประตูหลังแน่นอนครับ
พูดตรงๆเลยว่าในช่วงที่ทักษิณ เป็นนายกรัฐมนตรีอะค่ะครอบครัวของหนูก็คือแบบรายได้ดีมากๆเลยถ้าเทียบกับในปัจจุบัน
เรารู้สึกว่าเราอยากให้เขากลับมาแต่ว่าสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงเลยคือกระบวนการยุติธรรมของไทยต้องโปร่งใส แล้วก็ไม่อยู่ในวงจรอุบาทของเผด็จการซะก่อนเขาถึงเขาถึงจะค่อยเข้ามาต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมได้แล้วมีหลักฐานมาพิสูจน์ได้โดยที่คนที่ตัดสินเขาไม่ใช่เป็นขั้วตรงข้ามเขาหมดอะค่ะ
ผลงานที่คุณทักษิณได้เคยทำไว้ก็ถือว่าดีเลยแล้วก็ตอนในยุคยุคนั้นต้องพูดตรงๆว่ารายได้ดีมากแล้วก็ประชาชนก็คือกินดีอยู่ดีพอสมควรเลยค่ะ
อายุห้าสิบเก้า ก็ได้มีโอกาสกลับไปเมืองไทยสั้นๆวันนั้นผมมีลางสังหรณ์ใจวันที่มีพี่น้องมาอวยพรวันเกิดผมเมื่ออายุห้าสิบเก้า ที่ตึกชินสามถ้าจำไม่ผิด ก็มีความสังหรณ์ใจว่าเอออายุหกสิบปีสงสัยเราต้องไป ทำบุญอยู่เมืองนอกแล้วล่ะคงไม่ได้อยู่ในเมืองไทยแน่
อาจจะ กลับมาได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะมีข้อวิพากษ์วิจารณ์ทางด้านของกฎหมาย แล้วก็คดีพิพาทต่างๆ ที่อาจจะทำให้ทักษิณกลับมาไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าท่านกลับมาท่านอาจจะทำอะไรไม่ได้มาก อาจจะเป็นที่ปรึกษาหรือว่าเป็น สื่อเล็กๆ ที่จะขยายความเจริญความคิดเล็กๆอะค่ะ เพื่อนำไปปรับพัฒนาประเทศค่ะ
คิดว่าอยากให้กลับโดยส่วนตัวนะครับ แต่ในวิธีการกลับแน่นอนครับว่าในการที่ท่านทักษิณจะกลับมา ความยุติธรรมในประเทศไทยมันต้องมีแล้ว ในหลาย ๆ คดีของท่านทักษิณก็ควรที่จะได้รับ การตรวจสอบว่ามันมีข้อเท็จจริงอย่างไร การกลับมาในครั้งนี้ ถ้าถามเราว่าเป็นการนิรโทษกรรมแล้วให้กลับมาจะเหมาะสมไหม เรามองว่ายังไม่เหมาะสม
พ่อแม่เขาบอกมาอย่างนี้ว่าทักษิณ เป็นคนทำให้เศรษฐกิจดีอะไรอย่างนี้
จากก็คือทางครอบครัวครับเพราะว่าครอบครัวก็อดีตก็เคยไปม็อบแสดงหรืออะไรอย่างนี้มาแต่ตอนนั้นผมยังเด็กมาก
ก็จากที่บ้านนะคะ ก็ตอนนั้นคือมันเริ่มมีการชุมนุมแล้วในปี สี่เก้า เราก็เลยได้รู้ว่าโอเคทักษิณคือคนที่เป็นนายกนะอะไรแบบนี้แต่ก็ยังไม่ได้รู้ข้อมูลมากจนแบบปีหลังๆอย่างเงี้ยครับก็เริ่มมาศึกษาเองว่าเขาคือใครอะครับ
รู้จักคุณทักษิณครั้งแรกเนี่ยคือตอนเราเป็นเด็กๆแล้วเราดูทีวีแล้วแบบพ่อกับแม่ชอบเปิดทีวีเรื่องข่าวอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นคุณทักษิณในการแบบเราจะรู้จักในภาพเห็นเขาแบบว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ลงพื้นที่เข้าหาประชาชนอย่างเขาเรียกว่าจริงใจแล้วก็ไม่มีความแบบว่าต่างฐานะกันหรือว่าเข้าหาแบบด้วยความเสมอภาคของความเป็นคนด้วยกันค่ะ
จะเป็นบัตรทองค่ะ ซึ่ง สามสิบ บาทสามารถรักษาได้ทุกโรคนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะค่ะ
เป็นสินค้าโอท็อปเนี่ยแหละพี่ที่เห็นเขาแชร์กันในเฟซอะไรอย่างเงี้ย
อ่าสามสิบบาทรักษาทุกโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ที่ที่ยังเห็นชัดอยู่ ซึ่งรู้สึกว่ามันก็เป็นสวัสดิการที่ดี สวัสดิการหนึ่ง
เราชอบเอ่อสามสิบบาทรักษาทุกโรคเพราะว่าหนึ่งคือด้วยตัวเราเป็นคนที่มีปัญหาสุขภาพค่อนข้างแย่แล้วฐานะทางบ้านก็ไม่ได้ที่เราว่าไม่ได้ดีขนาดนั้นเรารู้สึกว่านโยบายนี้มัน มันทำให้คนแบบ ชั้นล่างได้ลืมตาอ้าปากขึ้นมาในการเข้าถึงสิทธิการรักษา
ที่ชอบมากๆเลยใช่ไหมครับนั่นก็คืออ่าสามสิบบาทรักษาได้ทุกโรคกับหนึ่ง หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
อย่าเกรงใจกันวันนี้มันต้องเกรงใจประชาชน เพราะประชาชนตายผ่อนส่ง ตายผ่อนส่งด้วยเศรษฐกิจและตายผ่อนส่งด้วยความกลัว โรคอันนี้ประสาทกินกันหมดครับ
ถ้าจะเทียบกับ ทักษิณก็คืออย่างที่เคยมีโรคระบาดของ ไข้หวัดนกเราก็เห็นได้ว่ารัฐบาลนั้นก็จัดการได้ดีมีประสิทธิภาพมากกว่าตอนนี้
ก็อาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะเขาอาจจะมองไปอีกหลาย step แล้วว่าไวรัสเนี่ยมันกลายพันธุ์ยังไง แล้วเขาจะมีวิธีการนำวัคซีนที่มีคุณภาพเข้ามาให้ประชาชนยังไงได้ทันที่สุดแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นกับประชาชนได้ดีที่สุดเหมือนตอน เรื่องเอ่อไข้หวัดนกอะค่ะที่เขาโชว์กินไก่อะไรสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนได้แบบโอเคเราแบบ
คิดว่าดีกว่านี้แน่นอนครับได้ฟัง Clubhouse ของท่านทักษิณเนี่ยคือท่านทักษิณบอกว่าในเมื่อเรายังไม่มีวัคซีนของตัวเองทำไมเราไม่ไปดิวของประเทศอื่นมาก่อนขอยืมก่อนเอามาฉีดเพื่อเอ่อรักษาสมดุลของคนในชาติแล้วเราก็มองว่าทักษิณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ค่อนข้างจะกว้าง ให้รับเอ่อรับปากประชาชนอะไรทักษิณจะทำได้ตลอด
ศักดินาจงพินาศครับประชาธิปไตยจงเจริญครับ
อยากให้เขามาบริหารแทนนายกรัฐมนตรีตอนนี้อะค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นใครอะค่ะก็คิดว่าน่าจะบริหารงานได้ดีกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอนนี้ค่ะ
อุ้ยเรื่องเศรษฐกิจดีกว่าพี่ผมก็ตกงานมาแล้วคนหนึ่งเนี่ยเพราะช่วงเนี้ยเพราะ อะไรก็ไม่รู้พี่ตกงานเพราะโควิดรอบรอบแรกผมก็โดนแล้วมาโดนรอบนี้อีก
ผมผมจะกลับ ไปผมกลับแน่แต่ว่าผม จะกลับไปเป็นอะไรยังไงไม่สำคัญแต่สำคัญคือผมอยากเห็นผู้นำไทยเนี่ยมองอะไรที่มัน ไกลหน่อยเถอะ อย่ามองแค่ตัวและรอบตัว